สวัสดีครับ เย็นนี้นะครับจะมาทำราดหน้านะครับ ตอนนี้ เตรียมเส้นไว้แล้วนะครับ ราดมา ราดหน้าเส้นหมี่นะครับ นี่ครับ เส้นแม่ผัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นราดหน้าหมูนะครับนี่ครับเนื้อหมู แล้วก็มีปลาเส้นด้วยนะครับ นี่ครับ คะน้านะครับ
พริกไทยกระเทียมย่าง
ตอนนี้แม่เอา รากผักชีใช่ไหม รากรากรากผักชีนะครับแล้วก็กระเทียมมาคั่วก่อนนะครับ
พริกไทย
อ่ามีพริกไทยด้วยนะครับ ใส่หมูลงไปผัดนะครับ ทำราดหน้าหมูนะครับ อาหารบ้านๆนะครับ ทำทานกันง่ายๆนะครับ แม่ทำทุกเมนูนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องวินัยธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ใส่ซอสลงไปนะครับ ซอสปรุงรสครับ
นี่
ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ อันนี้ทำน้ำราดนะครับ น้ำราดหน้านะครับ ผงชูรสครับ รสดีนะครับ นี่ครับเดือดแล้วครับ อ่าน้ำตาลครับ น้ำตาลลงไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ใส่ใบคะน้าลงไปครับ เดี๋ยวถ่ายแม่ครัวนะครับนี่ครับ แม่นะครับ แม่ครัว ทำทำทุกเมนูนะครับ เดี๋ยวผัดสัก พักนะครับ เตรียมใส่ แป้งนะครับแป้งมัน นี่นะครับแป้งมันนะครับถ่ายดูครับ แม่กำลังคนนะครับ เตรียมจะใส่นะครับ อ่า ใส่แป้งมันลงไปนะครับ ใส่น้ำผสมไปอยู่นะครับ น้ำราดหน้านะครับ
ใส่แป้งเยอะไป
อ่าใส่น้ำไปครับ นี่ครับ นี่นะครับ น้ำเยิ้มๆนะครับ เป็นน้ำราดหน้าเลยนะครับ อ่าใส่น้ำไปหน่อยครับข้นไปหน่อย ครับ
ต้นเลย
ครับ หอมๆเลยนะครับ ถ้าได้กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับเดี๋ยวแม่เตรียมตักใส่จานนะครับนะครับ อ่า ตักใส่เส้นนะครับเส้นหมี่นะครับ ครับ ราดหน้าหมูนะครับ อาหารบ้านๆแม่ทำทานเองครับ เสร็จแล้วนะครับ ราดหน้าหมูนะครับ เมนูอาหารเย็นนี้นะครับ ครับ เมนูอาหาร บ้านๆนะครับ แม่ทำทานเองนะครับ ครับ ราดหน้าหมูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ